สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ในคลิปนี้เราก็มาทบทวนกราฟนะครับอุ้ยมีโฆษณามาด้วยนะ ก็ไม่ใช่โฆษณาสปอนเซอร์นะเป็นโฆษณาของ Trading View นะคือเรื่อง Black Friday นะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่มีเรื่อง เทศกาล Black Friday นะครับ แล้วก็ยังมีข่าวก็คือมี Fed Minute นะครับในวันพุธนี้นะครับ เอ๊ะไม่ใช่ Fed FOMC Minute นะครับ ก็ทำให้ ราคาตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยมันค่อนข้างจะ sideway นะครับแล้วก็เกิดเนี่ยตรง short ใหญ่ตรงนี้นะจริงๆแล้วมันก็เป็นภาพสะท้อนนะครับ ถ้าเราไปดูในอันใหญ่เนี่ยนะในอันนี้เป็น time frame 1ชั่วโมงใช่ไหมครับ ตัว ราคาที่มันพุ่งขึ้นมาแล้วก็มี gap ตั้งแต่เปิดสัปดาห์มาเนี่ยนะครับ ตรงที่มีเฟดเนี่ย ตรงที่มี AF ไม่ใช่เฟด FOMC นะครับนะตัวราคาก็กระโดดลงมานะครับ manipulate เข้ามาในที่ตัว ของ imbalance ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ พุ่งขึ้นมา นี่ก็เป็น institutional order flow นะครับนะ entry drill ใช่ไหมก็คือราคาพุ่งเข้ามาเพราะลงมาเนี่ยนะหลังจากที่ มีFOMC วันพุธเนี่ยเรารู้ว่าราคามันจะขึ้นแน่นอนนะครับ เราก็จะหาจังหวะที่ราคาจะขึ้นไปนะครับ นะ สำหรับใน สัปดาห์นี้ครับก็มี Black Friday ด้วยนะก็มีวัน Thanksgiving นะครับ ในวันพฤหัสนะครับ ซึ่งก็เป็นวันหยุดของแบงก์มันก็เลยจากที่ราคาลงมาในตัว order block นี้นะครับ มันก็ยังไปช้าๆเนาะแล้วก็มีอีกจังหวะหนึ่งนะในตอนที่ของวันศุกร์นะครับ มีใน time frame H1 เราเห็นลักษณะพอที่จะเป็นตัวของอะไรอะ order block นะครับ ในของตัว อันนี้ได้เพียงแต่ว่าความเวิ้งว้างข้างบนมันก็ทำให้เราหวั่นใจมันจะ to the moon ขนาดไหนนะครับนะตอนนี้มี imbalance อยู่นะแล้วตรงนี้มันมี consolidate รออยู่แป๊บหนึ่ง ดูใน time frame M15 นะครับนะ M15 เนี่ยยัง ผมมาดูในวันที่หลัง FOMC แล้วกันนะ เพราะว่ามัน เราก็รู้ว่า FOMC นี้มันมีความผันผวนเยอะนะครับ นะทีนี้ในโครงสร้างของที่เป็น order block ตรงนี้นะครับ ในของ H1 เนี่ย วัน พุธนะครับในตัวราคามันหล่นลงมาใช่ไหมครับ หล่นลงมาตรงนี้แล้วก็ consolidate แล้วก็ค่อยๆ sideway ในวัน Thanksgiving แล้วก็วันศุกร์ก็กลับขึ้นไปนะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันในวันศุกร์นะครับ วันศุกร์เนี่ยก็เช่นเคยนะครับ ของเรามี bias ที่ราคามันจะขึ้นข้างบนนะครับนะ เรามาดูใน ช่วงเวลาที่เราจะเริ่มดูกันก็คือใน time frame M15 นะครับ ตรง time frame M15 เนี่ยเราจะเห็นว่าในช่วงของ ราคาตอนยุโรปเนี่ยนะราคามันค่อนข้างจะ sideway นะเราเห็น order block form ขึ้นมาหรือยังยังนะครับเนาะแต่ว่าพอตอนตลาดเปิดนะครับในวันศุกร์นี้ไม่ได้มีข่าวอะไรเป็นพิเศษนะก็วันศุกร์ตลาดเปิดขึ้นมาในตอน สามทุ่มสิบห้า ราคากระโดดลงนะครับ สามทุ่มครึ่ง ราคากระโดดขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ ตรงของ ราคาก็ย้อนลงมานะทีนี้ถ้าเราดูเนี่ย ตรงนี้มันก็เหมือนจะเป็น equal low อยู่นะครับนะ มาดูใน time frame M5 กันต่อนะครับก็ตัวใน time frame M5 เนี่ย ช่วงคือจากใน M15 ที่เราเห็นราคามันเป็น sideway เนาะเรามาซูมดูใน M5 เนี่ยนะครับเราดูซิ ว่าตอนที่ราคามันเริ่ม ตลาดเปิดนะครับ ก่อนที่จะราคามันจะพุ่งขึ้นไปเนี่ยมันมีการ drop ลงมาใช่ไหมครับแล้วก็ พุ่งขึ้นมาตรงนี้ก็จะเหมือนจะเป็น order block นะแต่ยังไม่ fulfill criteria เพราะว่ามันมียังไงมันไม่ได้มี gap ชัดเจนนะครับผมไม่รู้ว่าตรงนี้ถ้าซูมเข้าไปเราจะเห็น gap หรือเปล่าลองซูมเข้าไปดูนะแต่ว่ายังไงก็ตามมันก็ได้อยู่ในเงื่อนไขหนึ่งก็คือว่าราคามันได้ manipulate นะครับ มาแล้วก็ตัวของ ราคามันก็ displace ขึ้นไปในทางตรงกันข้ามนะครับแล้วก็มี swing low ที่เกิดขึ้นในช่วง ก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะ มีลุ้นว่าจะเป็น order block ได้นะครับซึ่งเราอาจจะรอ confirm อีกทีหนึ่งก็ได้นะส่วนตัวของ ราคาที่ เป้าหมายของเรานะข้างบนนี้ด้วยความมันเวิ้งว้างนะครับผมก็อยากจะออกแค่ตรงนี้นะแค่ equal high ตรงนี้ผมว่ามันก็หรูหรามากแล้วนะครับนะโอเค ส่วนขึ้นไปต่อเนี่ยนะ ผมว่าเราอาจจะปล่อยทิ้งไว้1ไม้นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเราใช้วิธีเลื่อน stop loss ไปเรื่อยๆได้หรือเปล่าเป็น trailing stop ตามไปแต่ก็โอเคนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะหาจังหวะเข้าตรงนี้เราต้องลองมาดูว่าใน M1 มันมีอะไรให้เข้านะครับเราลองมาดูซิ พอราคามันขึ้นมาคราวนี้เรามองเห็นชัดเจนขึ้นนะครับราคากระโดดลงนะครับแล้วก็พุ่งขึ้นมามี imbalance ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีทั้ง imbalance ในขาลง imbalance ในขาขึ้นนะ ผมก็อยากจะมองตรงนี้นะบอกว่าเป็น inversion fair value gap ก็ได้นะครับ เนาะ ระหว่างที่ผมลากเส้นอยู่เนี่ยนะครับก็คนอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วไอ้ new day opening gap ไม่ตีเหรอวันนี้นะก็โอเคขอไม่ตียังขี้เกียจนะครับ ก็เอาว่าบางทีเราก็ใช้หลายเทคนิคกันนะตอนนี้นะครับเราเห็นแล้วว่าราคามันเข้ามาตรงนี้เป็น inversion fair value gap ชัดเจนแล้วราคาลงมาแตะที่ครึ่งของ gap แล้วก็ displacement ขึ้นไปนะแล้วก็ตรงนี้ก็มี imbalance ชัดเจนที่ราคามันลงมาตรงนี้มี swing low นะครับเห็นไหมทำท่าเหมือนจะลง นะแล้วก็ย้อนขึ้นมานะแล้วก็ยังทิ้ง gap ตรงนี้นะ เป็น gap ตรงนี้กับตรงนี้นะอันนี้คือ inversion ใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมจะบอกว่า ตรงไหนเป็น gap อีกนะก็เราอาจจะวัด ขึ้นมาถึงตรงนี้ gap แรกหรือว่าจริงๆผมว่า gap นี้มันน่าจะดีกว่าเนาะที่ยัง define ว่าเป็น imbalance นะครับ แต่ว่าจะอันไหนก็ตามนะ มันก็จะได้ข้อสรุป เดียวกันนะครับนะว่าตัวนี้นะครับนะว่าพอราคาลงมาใน gap นี้แล้วมัน displacement ขึ้นไป ตรงนี้คือจังหวะ confirm ของเรา จะเห็นว่าเป็น order block อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่ง อันนี้มันเกิดจากตัว equal low ตรงนี้ใช่ไหมครับ เรายังไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้เกิดจาก imbalance และ swing low อันนี้ตรงนี้ แน่ใจแล้วนะ ตรงนี้ก็ equal high นะแน่ แน่คุณ แน่ใจไหมก็ผมว่าผมก็แน่ใจนะมันดู equal high มากๆเลย เพียงแต่ว่าจะ equal high นี้หรือว่าจะปิดไปสุดนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มี equal high ตรงนั้นจะไปต่อไหมนะครับ โอเค นะก็เพราะฉะนั้นเราสามารถ buy ตรงนี้ได้นะครับนี่ buy ตรงนี้อันแรกเลยเนาะแล้วก็ stop loss ตรงนี้นะแล้วก็ออกตรงนี้นะ RR ได้ 1 เท่าเล็กๆนะครับนะซึ่งวันศุกร์ก็พยายามอย่าไป ไกลมากนะระวังมัน sideway ไปเรื่อยๆนะ ขนาดขึ้นมันยังไหลขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ นะ ทีนี้พอราคามันแตะแล้วมันเป็นไงครับ มันแตะด้วยการฟอร์มเป็น order block อีกครั้งหนึ่งนะก็ในเงื่อนไขเดิมเลยแตะ order block นี้ displacement ขึ้นไปมี swing low ตรงนี้ที่มันกวาดนะครับนะเราข้างบนนี้มี target อีกไหมก็คือตรงที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ใน time frame ใหญ่กว่านี้นะเพราะฉะนั้นรอเข้าตรง order block นี้เลยก็ได้นะครับ หรือตรงนี้ก็ยังมีอีกโหมันมีเพียบเลยนะ confirm แล้ว confirm อีกนะครับ ก็ รอเข้าตรงนี้เลย นะถ้าเกิดใจร้อนนะครับนี่เลยนะ นี่ประมาณนี้นะครับ stop loss ก็คือตรงนี้นะแล้วก็ออกนะต้องไปดูใน equal ไปใน time frame ที่ใหญ่ขึ้น โอเคนะก็คือตรง ประมาณตรงนี้นะก็คือ high ตรงนี้ผมว่าปลอดภัยนะ โอเคไม่สุดไม่เป็นไร แต่ขอให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับนะตรงนี้ equal high ตรงนี้ โอเค RR ก็ 1 เท่าเล็กๆนะส่วนใครจะถือต่อตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับนะ โอเค time frame M1 เห็นไหมครับมันค่อนข้างจะยึกยือแล้วก็ sideway ถ้าใครจะอดใจรอวันหยุดก็อาจจะ ต้องลุ้นหน่อยนะโอเคนะก็คลิปนี้ก็ขอสั้นๆแค่นี้แหละจังหวะเล็กๆอย่างนี้นะแต่ว่า confirm แล้ว confirm อีกมันเป็นอะไรที่ดูมั่นใจดีนะก็ใครชอบคลิปอย่างนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เมื่อมีคลิปใหม่นะครับ เพราะว่าผมก็มีเวลาไม่แน่ไม่นอนนะ สวัสดีครับ